สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 8:29 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคเขตบางนาทรงเปิดการประชุมวิชาการโภชนาการแห่งชาติครั้งที่ 15 ประจำปี 2564 ซึ่งสมาคมโภชนาการแห่งประเทศไทยร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดขึ้นเพื่อสร้างความก้าวหน้าด้านความรู้เรื่องอาหารและโภชนาการระหว่างวันที่ 2-3 มีนาคม 2565 ในหัวข้อโภชนาการโอกาสเพื่อสุขภาพดีและชีวียืนยาวเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบ่งปันประสบการณ์และผลงานวิจัยโดยมีปาฐกถาพิเศษการบรรยายพิเศษการสัมมนารวมถึงการมอบทุนส่งเสริมการวิจัยทางด้านโภชนาการในมนุษย์เพื่อส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคทุน Nestle Nutrition Research Award ประจำปี พ.ศ. 2564 และมอบรางวัลนักวิจัยรุ่นเยาว์ที่มีผลงานดีเด่นด้านโภชนาการอายิโนโมโตะ Young Researcher Award ประจำปี พ.ศ. 2564 โอกาสนี้ทรงมีพระราชดำรัสเปิดการประชุมและทรงร่วมฟังปาฐกถาพิเศษเรื่องผู้สูงวัยอย่างมีความสุขและสุขภาวะที่ดีจากศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เทพหิมะทองคำ และการบรรยายพิเศษเรื่องเตรียมความพร้อมประเทศไทยสู่สังคมสูงวัยอย่างมีพฤฒพลังและยังคุณประโยชน์จากศาสตราจารย์วิพันธ์ประจวบเหมาะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยที่เกิดขึ้นเกือบทั่วโลกทำให้ต้องเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับผู้สูงวัยที่เพิ่มมากขึ้นโดยมุ่งสู่การพัฒนาให้ผู้สูงอายุพึ่งตนเองสามารถทำประโยชน์แก่ตนเองครอบครัวและสังคมได้ตามนโยบายขององค์การอนามัยโลกซึ่งตรงกับแนวคิดพฤฒพลังหรือ Active Aging หมายถึงการเป็นผู้สูงอายุที่ปราศจากโรคมีความสามารถในการใช้ร่างกายสรีรวิทยาจิตใจได้อย่างเหมาะสม นอกจากทำให้ผู้สูงอายุดำรงชีวิตอย่างมีความสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วยังลดภาวะพึ่งพิงจากครอบครัวและชุมชนรวมถึงลดภาระค่าใช้จ่ายจากภาครัฐอีกด้วย เวลา 14:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังห้องประชุมใหญ่อาคารนวมภูมินทร์วชิราวุธวิทยาลัยมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2562 ถึง 2563 มีผู้สำเร็จการศึกษาทั้งในระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจากวิทยาลัยพัฒนามหานครหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตคณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลและหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตรวม 622 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่า ขอแสดงความชื่นชมต่อบัณฑิตทุกคนที่ได้รับเกียรติและความสำเร็จในฐานะที่ท่านทั้งหลายเป็นบัณฑิตในทางวิชาชีพหรือนักปฏิบัติการซึ่งจะต้องทำงานและแก้ปัญหาต่างๆร่วมกับผู้อื่นฝ่ายอื่นอยู่เป็นปกติ ย่อมต้องรู้จักศึกษาค้นคว้าหาความรู้อยู่เสมอ การศึกษาค้นคว้าที่สำคัญอย่างแรกคือการศึกษาในศาสตร์สาขาวิชาได้แก่ การฝึกฝนค้นคว้าเฉพาะวิชาเฉพาะของตนให้เชี่ยวชาญและแตกฉานนอกจากนี้ทุกคนยังจำเป็นต้องศึกษาให้ทราบถึงวิทยาการสาขาอื่นๆตลอดจนความรู้รอบตัวเกี่ยวกับสภาวะและวิวัฒนาการของบ้านเมืองและสังคมในทุกแง่มุมด้วยเพื่อช่วยให้มีทักษะในการดำรงชีวิตสามารถมองเห็นและเข้าใจปัญหาต่างๆได้อย่างชัดเจนถูกต้อง จึงขอให้บัณฑิตตั้งใจศึกษาหาความรู้ให้ได้ครบถ้วนดังที่กล่าวจะได้นำวิชาการในด้านของตนประสานเข้ากับวิชาการด้านอื่นๆอย่างสอดคล้องเหมาะสมเพื่อพัฒนาบ้านเมืองของเราให้เจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืน
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทอดพระเนตรการออกร้านจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดอุดรธานี วันนี้เวลา 17:01 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีทอดพระเนตรการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์โครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์โอท็อป ซึ่งสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุดรธานีนำกลุ่มวิสาหกิจชุมชนต่างๆมาร่วมจัดกิจกรรมเพื่อประชาสัมพันธ์สินค้าโอท็อปของดีของจังหวัด โอกาสนี้โปรดให้นำผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ CM 1957 และโครงการถักร้อยสร้อยรักจากร้านค้าในพระดำริ 906 ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทรงออกแบบมาจำหน่ายอาทิสร้อยมุก ต่างหูมุก เข็มกลัด กระเป๋า นาฬิกา พวงกุญแจ โดยรายได้นำไปสมทบทุนช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งและผู้ยากไร้ของมูลนิธิจุฬาภรณ์ มูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์และมูลนิธิทิพพิมานเพื่อสัตว์ป่วยและสัตว์ไร้ที่พึ่งในพระอุปถัมภ์ ปัจจุบันจังหวัดอุดรธานีมีการส่งเสริมช่องทางการตลาดให้กับกลุ่มผู้ผลิตชุมชนทั้งออฟไลน์และออนไลน์ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นโดยมีกลุ่มผู้ผลิตและผู้ประกอบการที่ลงทะเบียนโอท็อปจำนวน 1,669 กลุ่ม ส่วนผลิตภัณฑ์ในชุมชนมีการลงทะเบียนสินค้าจากภูมิปัญญาท้องถิ่นรวม 3,406 ผลิตภัณฑ์สำหรับกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อประดับ 3-5 ดาวที่เข้าร่วมแสดงสินค้ามี 20 กลุ่มอาทิ กลุ่มหัตถกรรมพื้นเมืองบ้านผาสิงห์ตำบลหมากย่ากลุ่มทอผ้าไหมหมี่ขิดบ้านสีชมชื่นตำบลหนองอ้อ กลุ่มทอผ้าชุมชนคุณธรรมวัดโนนสว่างกลุ่มผ้าไหมแพรวาของชุมชนภูไทยดำจังหวัดกาฬสินธุ์ ทั้งนี้สินค้าโอท็อปของจังหวัดอุดรธานีเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผ่านกระบวนการทางความคิดการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและการรักษาภูมิปัญญาไทย ที่ผ่านมาผลิตภัณฑ์ต่างๆได้สร้างมูลค่าให้กับการท่องเที่ยวเชิงศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของจังหวัดอุดรธานีด้วย
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานในการบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ วันนี้เวลา 9 นาฬิกาสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงเป็นประธานในการบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 18 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์เนื่องในวาระ 125 ปีนับแต่วันประสูติเมื่อวันพุธที่ 2 มีนาคม 2440 โดยทรงเป็นเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามและองค์อุปถัมภ์โรงเรียนวัดราชบพิตรยุคที่ 4 เป็นพระราชอุปธยาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบุตรปัชชาของสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบันซึ่งทรงประกอบพระกรณียกิจเพื่อการพระพุทธศาสนาและประเทศชาติเป็นอเนกประการทรงพระปรีชาสามารถด้านการประพันธ์ทั้งร้อยแก้วและร้อยกรองทรงสร้างและทรงอุปถัมภ์กิจการของวัดสำนักเรียนพระปริยัติธรรมมหาวิทยาลัยโรงเรียนโรงพยาบาลและสถานสงเคราะห์เป็นจำนวนมากรวมทั้งประธานกำเนิดมูลนิธิสมเด็จพระสังฆราชวาสนมหาเถระให้เป็นองค์กรที่สืบสานพระกรณียกิจด้านการสังคมสงเคราะห์เพื่อส่วนรวม โอกาสนี้ได้ประทานทุนมูลนิธิสมเด็จพระสังฆราชวาสนมหาเถระแก่วัดสำนักเรียนพระปริยัติธรรมมหาวิทยาลัยโรงเรียนโรงพยาบาลและสถานสงเคราะห์เช่นเดียวกับที่สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ทรงบำเพ็ญเนื่องในวันคล้ายวันประสูติพร้อมกับประทานพระสัมโมทนียกถารำลึกถึงพระกรณียกิจและความดีที่สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ทรงบำเพ็ญสาธารณสงเคราะห์อันเป็นประโยชน์แก่พระศาสนาประเทศชาติและประชาชนมาโดยตลอด เวลา 13:26 น.เสด็จลงณพระอุโบสถทรงสดับพระปาติโมกข์ในดิถีแรม 14 ค่ำเดือน 3 พระปาติโมกข์หมายถึงคัมภีร์ที่รวมวินัยของสงฆ์ 227 ข้อคัมภีร์ที่ประมวลพุทธบัญญัติขึ้นเป็นพุทธอาณา มีพุทธานุญาตให้สวดในที่ประชุมสงฆ์ทุกกึ่งเดือนเรียกกันว่าสงฆ์ธรรมอุโบสถ โดยจะมีการสวดทุก 15 วันคือในวันขึ้น 15 ค่ำและวันแรม 15 ค่ำในเดือนเต็มหรือวันแรม 14 ค่ำในเดือนขาด บทพระปาติโมกข์นั้นปรากฏอยู่ในพระวินัยปิฎกหมวดสุตตวิภังค์
องคมนตรีตรวจเยี่ยมมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีติดตามการดำเนินงานการยกระดับคุณภาพการศึกษาของคณะครุศาสตร์ วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีเพื่อรับฟังสรุปผลการดำเนินงานการยกระดับคุณภาพการศึกษาของคณะครุศาสตร์และคณะอื่นๆประกอบด้วยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์คณะนิติศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคณะวิทยาการจัดการคณะพยาบาลศาสตร์และวิทยาลัยนานาชาติการท่องเที่ยววิทยาเขตเกาะสมุย โดยมหาวิทยาลัยมีความร่วมมือกับจังหวัดอย่างแน่นแฟ้นเพื่อขับเคลื่อนฟื้นฟูผลกระทบการท่องเที่ยวจนเกิดเป็นสมุยพลัสโมเดลสมุยแซนด์บ็อกซ์ตลอดจนกิจกรรมกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมความสามัคคี ทั้งนี้นอกจากแนวทางการยกระดับคุณภาพการศึกษาของแต่ละคณะซึ่งคำนึงถึงการจัดหลักสูตรฐานสมรรถนะให้รองรับการเปลี่ยนแปลงในสภาวะการปัจจุบันและแนวโน้มอาชีพในอนาคตแล้วมหาวิทยาลัยยังให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาอัตราการลาออกกลางคันของนักศึกษาจากผลกระทบสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 บ่ายวันเดียวกันได้รับฟังแผนดำเนินการโครงการพัฒนา Soft Skills สำหรับศตวรรษที่ 21 ให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีโดยกระบวนการวิศวกรสังคมและเปิดโอกาสให้กลุ่มผู้นำนักศึกษาเข้าพบเป็นการส่วนตัวเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันและรับฟังเสียงสะท้อนด้านงานกิจการนักศึกษาก่อนเยี่ยมชมการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆของคณะครุศาสตร์
สภากาชาดไทยเชิญชวนประชาชนเข้าชมงานและเลือกซื้อสินค้าในงานออกร้านคณะภริยาทูตครั้งที่ 55 นำรายได้สมทบทุนโดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทย ระหว่างวันที่ 3-6 มีนาคม 2565 สภากาชาดไทยร่วมกับคณะภริยาทูตประจำประเทศไทยจัดงานออกร้านคณะภริยาทูตครั้งที่ 55 มหกรรมช็อปสินค้านานาชาติเพื่อการกุศลภายใต้แนวคิด Happy Shopping ช็อปสนุกสุขทุกการให้ ณ รอยัลพารากอนฮอลล์ชั้น 5 สยามพารากอนระหว่างเวลา 10 น.ถึง 20 น.และเลือกซื้อออนไลน์ได้ที่ www.dpcredcrossbazaar.com ปีนี้มีสถานทูตมาร่วมออกบูธจำหน่ายสินค้า 54 ประเทศ รวมทั้งสินค้าร้านโครงการส่วนพระองค์ สินค้าโอท็อปและสินค้าจากภาคเอกชนรวม 176 บูธ นอกจากนี้ยังมีสลากงานออกร้านคณะภริยาทูตจำหน่ายฉบับละ 50 บาท นิทรรศการรูปภาพ การแสดงศิลปะนานาชาติสำหรับเงินรายได้จากการจัดงานปีที่ผ่านมาจำนวนกว่า 8 ล้านบาท ได้จัดสรรนำไปช่วยเหลือโครงการต่างๆ อาทิ โครงการพลังใจอาสาช่วยหมอ เพื่อก่อสร้างหอผู้ป่วยสนามเร่งด่วน และจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์รองรับผู้ป่วยโควิด -19 โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย โครงการวิจัยและพัฒนาวัคซีนจุฬาคอฟ -19 ชนิด mRNA โดยคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สนับสนุนศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถเพื่อมะเร็งเต้านม ศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ โรคพาร์กินสัน และกลุ่มโรคความเคลื่อนไหวผิดปกติ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย โครงการชุดทานน้ำใจเพื่อผู้สูงวัย และโครงการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้ผู้ด้อยโอกาสผ่านเหล่ากาชาดจังหวัด
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณธนสรอมาตยกุล ดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ